สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับคอฟุตบอลและสายนักลงทุนทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฟุตบอลไปกับผมครับ ตี๋ฟรีคิก แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางที่หยิบยกมาให้เมื่อวานนี้ครับบาร์เซโลนาเสมอกับไมยอร์กาไปที่ สอง ประตูต่อ สอง ด้วยกันนะครับโอ้โหพลาดทานไปเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับสถิติอาจจะหยุดที่ หก วันติดๆวันนี้ครับเราไปลุยกันใหม่ครับที่คาราบาว คัพ อังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างของฟูแล่มจะเปิดบ้านพบทางด้านนอริช ซิตี้ครับคู่นี้ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มครับมองแล้วเจ้าบ้านค่อนข้างดูดีกว่าครับถึงแม้ว่า ห้า เกมที่ผ่านมาจะเก็บชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเสมอไป สาม และก็หลุดแพ้มา หนึ่ง เกมครับแต่ต้องบอกว่าแพ้เพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นนะครับภาพรวมก็ทำได้ดีอย่างเห็นได้ชัดนะครับผู้มาเยือนเนี่ยอย่างนอริช ซิตี้ครับสองเกมหลังสุดสะดุดแพ้มา สอง เกมรวดและเมาหมัดไปถึง แปด ประตูด้วยกันครับภาพรวมในช่วงหลังเนี่ยมองว่าน่าจะกลับไปเน้นเกมในลีกซะมากกว่านะครับมาว่ากันในเรื่องของแฮนดิแคปดีกว่าครับสำหรับเจ้าบ้านเปิดมาเป็นต่อที่ หนึ่ง ช่วงตัวด้วยกันผมมองว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลครับถ้าเรามาเปรียบเทียบกันในเรื่องของอันดับนะครับถ้าเรามาเปรียบเทียบกันในเรื่องของดิวิชั่นครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเจ้าบ้านทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับผู้มาเยือนก็เพิ่งมาหมัดมาด้วยและเกมนี้จะได้เปรียบในการเล่นในรังครับมองแล้วไม่น่าจะผิดฟอร์มอะไรมากนักนะครับไปเชียร์ที่ฟูแล่มดีกว่าครับก็นัดล่าสุดครับเพิ่งเปิดบ้านเสมอให้กับท็อตแนมสเปอร์ในรายการนี้มา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งด้วยกันครับในรายการนี้ผมมองว่าพวกเขาน่าจะต้องการชัยเป็นอย่างสูง ถึงแม้ว่าจะ rotation นักเตะก็ตามครับตัวนี้มองที่ฟูแล่มได้เลยครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้วันนี้นะครับหากท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่ให้มากกว่าหน้าช่องครับที่ให้มากกว่าในโลกออนไลน์เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้สำหรับทางเข้าก็อยู่ตรงนี้เลยครับสำหรับนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ